สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะวันนี้เรามา Offline หาอะไรกินกันนะในวันนี้นะครับมีโอกาสได้ไปพักผ่อนที่หัวหินนะฮะระหว่างทางก็มีการแวะเที่ยวแล้วก็หาอะไรกินไปด้วยนะมาประเดิมกันที่แรกนะฮะยุ้งเกลือบ้านแหลมซึ่งที่นี่ก็จะมีจุดให้เดินเข้าไปรับชมแล้วก็เข้าไปถ่ายรูประหว่างรอกาแฟก็ได้นะและนี่ก็คือกาแฟยุ้งเกลือนะที่ผมสั่งซึ่งเป็นกาแฟใส่ลูกตาลนะผมก็เลยสั่งลูกตาลกลับไปกินเพิ่มด้วยระหว่างทางก่อนจะถึงที่พักนะก็มาแวะกันอีกที่หนึ่งนะก็คือโมเดลบีชซึ่งก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะแล้วก็มีให้สั่งกาแฟทานด้วยซึ่งที่นี่น่าจะเหมาะสำหรับใครที่ชอบมานั่งชิลๆหาเครื่องดื่มทานไปด้วยแล้วก็แวะถ่ายรูปไปด้วยนะและนี่ก็เป็นกาแฟแก้วที่สองที่พวกเราสั่งทานกันนะกาแฟอเมริกาโน่ส้มยูสุนั่นเองมีการประดับดอกไม้เพื่อความสวยงามเผื่อใครจะถ่ายรูปด้วยมาถึงอาหารหลักมื้อแรกของเรามาอยู่กันที่นิยมสมิธนะฮะเมนูที่เราสั่งก็จะประกอบไปด้วยเรือพายหมูตุ๋นข้าวหน้าเนื้อน่องลายตุ๋นแล้วก็เรือเนื้อวากิวนิยมสมิธนะต้องบอกเลยว่าตั้งแต่มาเสิร์ฟเนี่ยกลิ่นเนื้อหอมฉุยน่ากินมากแถมรสชาติและรสสัมผัสของเนื้อนั้นดีมากเหมาะสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อนะฮะ คงต้องมาลองดูกันเองแล้วแหละว่าเนื้ออร่อยจริงไหม กินของคาวเสร็จก็มาหาของหวานทานกันก็คือลอดช่องนี่เองชื่อร้านลอดช่องลุงดำซึ่งเหมาะสำหรับการดับร้อนในตอนนี้เป็นอย่างมากเลยฮะถ้าใครสนใจก็ไปลองดูกันได้อยู่ตรงข้ามโรงแรมชเลลานที่พวกเราพักกันนะครับหลังจากเก็บสัมภาระแล้วก็พักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาดูมื้อเย็นกันนะประเดิมกันที่หมูสเต๊ะเจ้าประจำนะฮะหมูสเต๊ะป้าตุ่มซึ่งมาหัวหินกี่รอบก็กินทุกรอบร้านหมูสเต๊ะป้าตุ่มจะอยู่บริเวณร้านอาหารเจ๊กเปียนะฮะซึ่งบริเวณรอบๆจะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลย เหมือนอย่างจานนี้ผมก็สั่งหม้อไฟทะเลให้เรามาลวกจิ้มกันเองนะฮะซึ่งบอกเลยว่าของที่นำมาเสิร์ฟนั้นสดมากระหว่างตัดคลิปนี้ไปก็หิวตามไปด้วยแล้วเนี่ย ดูกุ้งสดๆตัวโตๆสิ ปลาเนื้อเด้งๆ เมนูหม้อไฟนี้เป็นเมนูที่ผมประทับใจตั้งแต่ตอนที่ผมมาหัวหินครั้งแรกๆเลยด้วยความที่สมัยนั้นเดินทางมาใหม่ๆยังไม่รู้ว่าจะทานอะไรแต่เห็นร้านนี้คนเข้าเยอะมากๆก็เลยลองสั่งมาทานดูปรากฏว่าถูกใจมากนะครับ ด้วยความที่ท้องกำลังว่างเผลอแป๊บเดียวก็กินหมดเกลี้ยงแล้วนะฮะใครสนใจก็ลองไปหาทานกันได้นะชื่อร้านเจ๊กเปี๊ยะนะครับที่ร้านเขาเปิดขายเป็นช่วงเวลาดังนั้นมาไวกันหน่อยจะได้ไม่ต้องยืนรอกันนะครับกินเสร็จเหมือนจะมาเดินย่อยที่ตลาดโต้รุ่งนะฮะเปล่าเลยฮะอีกหนึ่งร้านที่มาทานทุกรอบนะฮะร้าน Takayaki ร้านนัดสั่งสังเกตได้ว่าปลาหมึกของเขานั้นตัวใหญ่มากมาทุกรอบกินทุกรอบเลยนะ มาถึงวันที่สองได้มีการย้ายโรงแรมมาพักโรงแรมเลสซีกันนะฮะซึ่งไม่เคยพักมาก่อนต้องบอกเลยว่าประทับใจตั้งแต่คนโบกรถยันผู้จัดการโรงแรมเลยนะฮะทุกคนดูแลดีมากมาถึงก็ได้รับ welcome drink นะฮะรับเป็นน้ำส้มกับน้ำแอปเปิลมาบรรยากาศโดยรอบสวยและสงบมากเหมาะสำหรับการพักผ่อนซึ่งภายในห้องพักนั้นกว้างมากและมีพื้นที่ใช้สอยเยอะเลย บริเวณห้องน้ำก็มีพื้นที่กว้างมากเช่นกันนะ รวมถึงมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย เอาไว้แช่ตัวสบายเลย นอกจากนี้ในตู้ยังมีมินิบาร์ให้ทานขนมกับน้ำได้เกือบทั้งตู้นะฮะ เก็บของเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลามาทานมื้อหลักกันนะฮะ บริเวณนี้จะเป็นโซนทานอาหารอยู่ติดกับวิวทะเลเลย ต้องบอกเลยว่าทางห้องอาหารเนี่ยมีอาหารน่าทานเยอะแยะมากมายแล้วก็น่าอร่อยอย่างมาก ประเดิมกันที่ครีมซุปเนื้อปูหอยตลับ ซึ่งขนมปังที่ใส่มาเป็นภาชนะนั้นทั้งหอมทั้งกรอบน่ากินมากนะลองฟังเสียงดู และยิ่งเพิ่มรสชาติและความกลมกล่อมเข้าไปใหญ่เมื่อกินกับซุปนะ อีกหนึ่งเมนูที่สั่งมาด้วยก็คือพิซซ่าอาหารทะเลนะครับพอบีบเลมอนลงไปนิดนึงกินเข้าไปด้วยกันนั้นบอกเลยว่าฟินสุดๆนะ แถมพี่เชฟใจดีแถมของหวานมาให้ด้วย กินเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันพักผ่อนให้ท้องได้ย่อยนะฮะเพื่อเตรียมรับมือกับมื้อใหญ่ในตอนเย็นนี้ที่จะมาถึงนะครับ มาถึงช่วงมื้อเย็นนะก็ได้รับการต้อนรับจากพนักงานเป็นอย่างดีนะมาประเดิมจานแรกกันที่สลัดของเชฟเลสซีนะฮะจัดเต็มมากๆตามด้วยข้าวอบสับปะรดเนื้อปูที่ต้องลืมเจ้าอื่นๆไปหมดเลย ต้องบอกเลยว่าทุกเมนูอร่อยมากจนปักหมุดว่ารอบหน้าต้องมาที่นี่แน่นอน
เพราะวิวตอนทานอาหารนะสวยมาก แถมมีเซอร์ไพรส์วันเกิดที่คาดไม่ถึงด้วย ไม่ได้บอกเขาเลยนะเนี่ย พักผ่อนได้แป๊บเดียวก็หมดไปหนึ่งคืนแล้วนะฮะ ก็ตื่นเช้ามาพบกับแสงพระอาทิตย์กันยามเช้านะวิวสวยๆ ซึ่งมาทุกปีก็ถ่ายเก็บทุกปีไม่รู้ทำไปทำไมเหมือนกันนะ
ชมวิวตอนเช้ากันเสร็จก็มาทานข้าวเช้ากันนะครับเป็นแบบบุฟเฟ่ด้วย ซึ่งมีเมนูให้เลือกเยอะมาก พนักงานมาเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะเลยนะฮะ ทานข้าวเสร็จก็มาเดินย่อยที่ทะเลเตรียมตัวกลับบ้านกันนะ แต่ก่อนจะกลับนั้นมีจุดหนึ่งที่มิ้นอยากพามาให้กินมากเลยนะ ชื่อร้านว่าละอูเลมอนนะฮะ เลมอนที่เขาใช้นั้นเป็นเลมอนออร์แกนิกนะฮะ รวมถึงโคลาที่เขาเอามาใช้ผสมก็เป็นโคลาแบบคราฟต์เองด้วยนะฮะ อร่อยมากเลย ครับก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปพักผ่อนเน้นกินของเรานะฮะเดี๋ยวรอบหน้าจะไปกินอะไรที่ไหนกันต่อก็คอยติดตามรับชมกันละกันนะฮะ เป็นรายการใหม่ของเราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย